สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนะคะ เป็นชนิดต้นสนนะคะ เขาก็แบ่งเป็นหลายชนิด ว้าว นี่ค่ะดู ธรรมชาติสวยมากๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีธรรมชาติเยอะแบบนี้เลยค่ะ นะ พาพี่จิมาด้วย อันนี้พ่อกับลูกเดินมาแล้วนะคะ ต้นที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น โอ้ เป็นต้นสนนะคะ ชนิดของต้นสน นี่ค่ะเพื่อนๆ
中央の一本、昭和36年秋の第二
โอ้
อ๋อ พันปีแล้วอันนี้1,400ปีนะ
เหรอ
เคยพายุมา昭和36年が
อืม
เมื่อ50ปีกว่าที่แล้ว
อืม
60ปีที่แล้ว
อืม
ใหญ่นะ
อืม
ตรงกลางนะ
อ๋อ ต้นนี้มีอายุ 1,400 ปีนะคะ แล้วเมื่อ 60 ปีที่แล้วตรงกลางเนี้ยค่ะ โดนไต้ฝุ่นนะคะ ใหญ่พัดหักนะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ไปดูข้างบนนะคะ
เนี่ย杉ที่ใหญ่สุดนะ日本一の杉の木で
นี่ค่ะ
将軍杉だって
โอ้ เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก โห ต้นมีอายุต้อง 1,400 ปีเลยค่ะ สุดยอดมาก
これ手触ったら杉も触ったらダメだな。
เขาไม่ให้เดินรอบๆด้วยอ่ะ ลองไปเดินรอบๆดูสิ โอ้ยใหญ่จริงๆเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยว แหม่มจะ เนี่ยค่ะ เดินรอบๆให้ดูความใหญ่นะคะ
これ読めない。
อันนี้ก็อยู่ในจังหวัดยามากาตะเนาะ อ๋อ นิกาตะแล้วเนาะ โอ้โห ดูค่ะ <laughs> ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่จริงอ่ะ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ <laughs> ต้นไม้ 1,400 ปี อุ้ยมันใหญ่จริงเนาะ เทพเจ้าของต้นไม้เลยเนี่ย แหม่มีความอยากจับค่ะ แต่จับไม่ได้ <laughs> จับไม่ถึง โอ้ยพ่อ
ตรงกลางดูสิครับ
อ๋อตรงกลางหักไป
ดูสิครับ
โอ้โห โอ้ยสวยเนี่ยถ่ายรูปกันตรงนี้นะสวยเลยเนี่ย
อ๋อทำไมหักกันแม่ฮะ
พายุมาไงลูก เนี่ยพ่อกับยืนตรงนี้ก็ได้
นี่เหรอ
ตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้จะดีกว่า
นี่เหรอ
น่าไปยืนกับพ่อถอย
มาแต่มาสิ
น่าไปยืนกับพี่จิถอยหลังไปพ่อถอยหลังกันไป
こっちこっちこっち。
ถอยหลังกันไปหน่อยถอยหลังไปค่ะ พ่อแว่นถอยหลังไปอีกหน่อยค่ะ โอเค
ใช่
ไออีนี่สั่ง โอเค มาเอามาสกุออกเลย
อืมเดี๋ยวเนาะแนวทางนักเรียนนะ อืม
คิดว่าพี่จีคิดว่าพี่จี
พี่จินะ พี่จิดูนู่นนู่น
แม่จ๋าคะ
พี่จิเห็นไหมเนี่ย โอเค
คิดว่าพี่จีเอาน้ำ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินรอบๆนะคะ ให้ชมความใหญ่ <laughs> อุ้ย ใหญ่และศักดิ์สิทธิ์มากอยากจะจับ แต่ว่าจับไม่ได้เลย เขาล้อมไว้นะคะ ว้าว โอ้ยโชคดีนะคะที่ได้เห็นธรรมชาติสวยๆแบบนี้โอ้ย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 ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย <laughs> พี่จิก็มาเที่ยวกับเราด้วยนะคะ ว้าว นะ
豆しばいしろ。よし。
คงจะมีอายุยืนยาวต่อไปอีกหลายสิบปีหลายร้อยปีเลยค่ะแข็งแรงแบบนี้ แค่ ว้าวดีใจจังเลยค่ะที่ได้มาที่นี่เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้เพื่อนๆลองมาชมกันดูนะคะ โอเค <laughs> แม่แหม่มนะคะถ่ายทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะจะถ่ายเก็บไว้แนวตั้งเนี่ยเดี๋ยวว่าจะเก็บไว้ใน TikTok ด้วยนะคะจะได้ดูแบบว่าทั้งสองแบบเนาะ นี่ค่ะธรรมชาตินะต่างจังหวัดสวยๆนะคะ เห็นไหมสวยงามเนาะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้อยู่กับดอกไม้ อยู่เงียบๆสงบสงบเนี่ยค่ะ เนาะชีวิตมีความสุขแบบง่ายๆเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้นะคะให้เพื่อนๆได้ลองมา เที่ยวชมกันนะคะ โอเค พ่อลูกไปรอกัน ที่รถแล้วค่ะนั้นเดี๋ยวแหม่มจะขอตัวไปก่อนนะคะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ